โอเค วันนี้มากับ prop นะครับมีทั้งกระเป๋าแล้วก็มีทั้งหูกระต่ายด้วยนะครับ การส่งเสริมการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์นะครับให้กับบุตรหลานนะครับอย่างที่บอกแล้วนะครับว่า เราส่งเสริมให้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะครับการเล่นกีฬาหรือแม้กระทั่งร้องเพลงหรือว่าเต้นก็ตามแล้วก็รวมไปถึงการเรียนแฟชั่นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ทำให้น้องๆได้ใช้ประโยชน์นะครับของเวลาว่างให้เกิดความสร้างสรรค์มากขึ้นครับ อย่างนี้วันนี้มาในชุดสีดำนะครับพร้อมกับหูกระต่ายสีทองนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีกระเป๋าสีทองมาเพื่อให้เข้ากับธีมของงานด้วยเช่นกันครับ โพสท่าหนึ่งท่าเลยครับนี่ ว้าวปรบมือให้กับยงยี้ด้วยครับนี่เลยอ่ะยงยี้สัมภาษณ์นิดนึงครับอายุกี่ขวบแล้วครับ4 ขวบครึ่งด้วยโอ้โหต่อได้ไหมเอา5 ขวบได้ปะ4 ขวบครึ่งนะครับวันนี้หนูมาหนูตื่นเต้นไหมครับ คิดว่าสวยไหมวันนี้เราสวยปะ โอเคนะครับวันนี้สคริปต์สดไม่มีการซ้อมนะครับปรบมือให้กับยงยี้ด้วยครับเชิญยงยี้ได้เลยครับเดี๋ยว คนไหนเดินแบบเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับ ปรบมือให้กับน้องซูจิ